2รูปวิภาคนัยการจำแนกรูปโดยพิสดาร รูป28ทั้งหมดนี้มีชื่อตามสภาวะ8ชื่อด้วยกันดังนี้คือ 1 ชื่อว่าอเหตุกะ รูปที่ชื่อว่าสเหตุกะไม่มีเพราะไม่ประกอบด้วยเหตุ 2 ชื่อว่าสัปปัจจยะ รูปที่ชื่อว่าอปัจจยะไม่มี เพราะมีปัจจัย4 3 ชื่อว่าสาสวะ รูปที่ชื่อว่าอนาสวะไม่มีเพราะเป็นอารมณ์ของอาสวะ 4 ชื่อว่าสังคตะ รูปที่ชื่อว่าอสังคตะไม่มีเพราะถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัย4 5 ชื่อว่าโลกิยะ รูปที่ชื่อว่าโลกุตระไม่มีเพราะเป็นธรรมที่สงเคราะห์เข้าในสังขารโลก 6 ชื่อว่ากามาวจระ รูปที่ชื่อว่ารูปาวจระไม่มีเพราะเป็นอารมณ์ของกามตัณหา อันนี้ชื่อว่ารูปนี้ ข้อที่6นี้นะคะ รูปที่ชื่อว่ากามาวจระ รูปที่ชื่อว่า รูปาวจระและอรูปาวจระไม่มีเพราะเป็นอารมณ์ของกามตัณหา รูปนี้จะเกิดเฉพาะในกามาวจระนะคะ 7 รูปที่ชื่อว่าอนารมณะ รูปที่ชื่อว่าสารมณะไม่มีเพราะไม่สามารถรู้อารมณ์ได้ 8 ชื่อว่าอัปปหาตพะ รูปที่ชื่อว่าปหาตพะไม่มีเพราะไม่ใช่เป็นธรรมที่ควรประหาร ย่อท่องว่าอะสสาสังโลกาอนาอัปนะคะ รูป28แบ่งรูป28โดยแบ่งออกเป็น11คู่คือคู่ที่1ชื่อว่าอัจฉติกรูป แปลว่ารูปภายในมี5ได้แก่ปสาทรูป5ชื่อว่าพาหิระรูปได้แก่รูปภายนอกที่เหลือมี23เท่ากับรูปที่เหลือจาก5นี้ก็คือเหลือ23 2วัตถุรูป รูปที่เป็นที่อาศัยของจิตและเจตสิก มี6ได้แก่ปสาทรูป5หทัยรูป1รูปที่ชื่อว่าอวัตถุรูป รูปที่ไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิก มี22ได้แก่รูปที่เหลือ22คู่ที่3นะคะทวารรูป รูปที่เป็นเหตุแห่งการเกิดขึ้นของปัญจทวารวิถี มี7ได้แก่ปสาทรูป5วิญญัตติรูป2อทวารรูป ได้แก่อทวารรูปคือ รูปที่เหลือ 21 นะทวารรูปเป็นรูปที่เป็นเหตุแห่งการเกิดขึ้นของปัญจทวารวิถีและ กายกรรมวจีกรรม ส่วนอทวารรูปก็คือมี 21 ได้แก่รูปที่เหลือ 21 4 คู่ที่ 4 นะคะ อินทริยรูปหรืออินทรีย์นะคะ อินทรีย์ รูปหรืออนินทรีย์รูป อินทริยรูปคือรูปที่เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองในการเห็นเป็นต้น อนินทรีย์รูป คือรูปที่ไม่เป็นใหญ่ ไม่เป็นผู้ปกครองในการเห็นเป็นต้น อินทรีย์รูปมี 8 นะคะ ก็คือปสาทรูป 5 ภาวะรูป 2 ชีวิตรูป 1 อนินทรีย์รูปคือรูปที่ไม่เป็นใหญ่ ไม่เป็นผู้ปกครองในการเห็นมี 20 ก็คือรูปที่เหลือจากที่เรานับไปแล้วนะคะ ก็คือรูปที่เหลือก็คือ 20 นะคะ ในชั้นเรียนจะมีสอนนะคะ อันนี้ก็เอาที่เราพอจะเข้าใจนะคะ ว่าแบ่งเป็นคู่ได้ 11 คู่ คู่ที่ 5 ก็คือโอฬาริกรูป กับสุขุมรูป คู่ที่ 5 นี้มักจะออกสอบนะคะ รูปโอฬาริกรูปเรียกว่ารูปหยาบ หมายถึงรูปที่ปรากฏชัด สุขุมรูปได้แก่รูปละเอียด หมายถึงรูปที่ไม่ปรากฏชัด โอฬาริกรูปมี 12 ได้แก่ปสาทรูป 5 วิสยรูป 7 รวมแล้วเป็น 12 สุขุมรูปก็คือรูปละเอียด หมายถึงรูปที่ไม่ปรากฏชัดมี 16 ได้แก่รูปที่เหลือ 16 6 สันติเกรูปกับทูเรรูป สันติเกรูปได้แก่รูปใกล้ หมายถึงรูปที่รู้ได้ง่าย มี 12 ได้แก่ปสาทรูป 5 วิสยรูป 7 ทูเรรูปได้แก่รูปไกล หมายถึงรูปที่รู้ได้ยาก มี 16 ได้แก่รูปที่เหลือ 16 7 คู่ที่ 7 ก็คือสัปปติฆรูป รูปที่กระทบซึ่งกันและกันได้ มี 12 ได้แก่ปสาทรูป 5 วิสยรูป 7 อปติฆรูปได้แก่รูปที่กระทบซึ่งกันและกันไม่ได้ มี 16 ได้แก่รูปที่เหลือ 16 คู่ที่ 8 นะคะ คู่ที่ 8 นี้ก็คืออุปาทินนกรูป อุปาทินรูปกับอุปาทินนรูป อุปาทินรูป รูปที่เกิดจากกุศลกรรมและโลกียกุศลกรรม มี 18 ก็หมายความว่ารูปที่เกิดจากกรรมนั่นเอง กรรมมัชรูป 18 อนุปาทินรูป รูปที่ไม่ได้เกิดจากอกุศลกรรมและโลกียกุศลกรรม 40 ได้แก่จิตตชรูป 15 อุตุชรูป 13 อาหารรูป 12 อันนี้รายละเอียดก็จะมี ในชั้นเรียนในหลักสูตรนะคะ ถ้าเรียนสดก็จะเข้าใจง่ายขึ้น 9 สนิทัศนรูปกับอนิทัศนรูป อันนี้จะเป็นคู่ที่ 9 สนิทัศนรูปคือรูปที่เห็นด้วยตาได้มี 1 ก็คือรูปารมณ์ แสดงว่ารูปที่เห็นด้วยตาไม่ได้ เรียกว่าอนิทัศนรูปก็คือรูปที่เหลือ 27 ก็คือเราจะเห็นด้วยตาไม่ได้ คู่ที่ 10 ก็คือโคจรคหกรูป เรียกว่ารูปที่รับปัญจารมณ์ได้ มี 5 ก็คือปสาทรูป 5 ปสาทรูป 5 นี้คือรูปที่รับปัญจารมณ์ได้ อโคจรคหกรูป คือรูปที่รับปัญจารมณ์ไม่ได้ มี 23 ได้แก่รูปที่เหลือ 23 อวินิพโภครูปกับวินิพโภครูป อันนี้ก็จะออกสอบบ่อยๆนะคะ ก็คืออวินิพโภครูปแปลว่ารูปที่แยกกันไม่ได้ มี 8 นะคะ เขาเรียกว่ามีมหาภูตรูป 4 แล้วก็รูปาคันธารสา แล้วก็อาหารรวมกันเรียกว่าอวินิพโภครูป 8 วินิพโภครูป 8 วินิพโภครูปคือรูปที่แยกกันได้มี 20 รูปที่เหลือ 20 นั่นเอง เดี๋ยวอ่านตรงนี้ให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อรายละเอียดจะได้ครบนะคะ